แต่ตัวเวลา
สวัสดีครับ พบกับช่อง Elephant Thailand
โอ้ยเลย
เดี๋ยว จะเข้าไปทำไมอ่ะอะไร
เฮ้ยดูโดอ่ะ ดูนางดิ บินมาใหม่โอ
โอ้โห
้
โอ้โห ฝุ่น โอ้โห ฝุ่น เดี๋ยวเราเอากล้วยให้เด็กๆกันนะคะแป๊บนึง
เยี่ยมาไม่ได้
นี่นะคะ เราก็มีเสบียง เสบียงมา ให้ควานให้ ช้าง มา บัวกินกล้วยไหมลูก เดี๋ยวเราจะเอากล้วยให้บัวนะคะ บัวกำลังแบบ โอ้โห เล่นดิน โอ้ หล่น แซ่บ สนุกด้วยอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเอากล้วยให้โนอีก นี่
ไม่ห้าวครับ
ตุ้ม
เพราะว่า
เป็นยังไง
ไม่ได้เอาโนไปใกล้ลำพูน ถ้าโนใกล้ลำพูนแล้ว
แต่ว่าโซโซ่ไม่สามารถเอ่อเดินเข้าไปถึงชื่นใจและ
ไป
ลำพูนได้นะคะ ได้แต่ตรงบัวนี่แหละนะคะ บัวกับหญิง อ่ะบัวไม่กินให้หญิงทีนึงอ่ะหญิงลูก หญิงหญิงหญิงอ่ะ มีความมาแย่ง อ่ะหญิงหญิงหญิง
วันนี้เล่นแบบเตรียมตัว
คืออะไรเล่นแบบเตรียมตัว
นิ่งๆ ผมไปตามแผน
วันนี้แบบยืนเล่นดินใสๆอ่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบป่าราบนะคะ
ประตูหาอะไรอ่ะ
ขอนมเปรี้ยวไปกินด้วย หันมาเจอพี่บัว ตกกระจายเบิด เฮ้ย บัวไปหาปอแล้ว บัวไปหาปอแล้ว ปอวิ่งหนีแล้ว อือหือ หญิงตัวแดงมาก เป็นยังไงบัวลูก ไม่ไปดีกว่า เด็กๆเล่นดินกันนะคะ แสงสวยมาก บรรยากาศสวยมาก บัวก็อารมณ์ดีมาก ใช่ไหมลูก ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไง เดี๋ยวไปปิกนิกกันดีกว่าเนาะ เอาขนมให้บัวกินก่อน ครับ นี่ของแม่ เอฟ ซี นะคะ เราจะเอา ขนมให้บัวกิน ดู <laughs> หญิงตลกอ่ะ เดี๋ยวแม่แกะแป๊บนึง หัวแกะให้หน่อย เดี๋ยวพี่หัวแกะให้ลูก บัวมาปิกนิกนอกสถานที่ก็อยากกินอยากกิน อยากกินอยากกิน ปั้นหน่อยครับแซ่บดูดูทำหน้าทำตาขออีกได้ไหมอ่ะคำหนึ่งอร่อยขออีกสักคำอีกสักคำนะหัวนะกรอบ
ไม่เหรอ อืม
หวานไอ้ไอ้แล้วขอกินคำหนึ่งได้ไหมหัว
เฮ้ย
หัวค่ะเวลาก็อยากกินครับ
ไปดู พังต้นที่ตัวเอง
เวลาอยากกินอะไรที่ช้างกินนะคะ แบบหญ้าสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นช้างกินเขาก็จะกิน
อ๋อไม่ถูก
พี่บัวแบ่งอะไรด้วยนะ
โอ้โหผมจะอื้อหือ กินไป แต่การเพื่อนวันนี้สามกิโล
หมากับป่าอยู่ในอยู่เอ้ยหมากับป่าหมากับช้างอยู่ในป่า
เพื่อ ไม่พอ ใช่ใช่ผมเจอ
สองคนนั้นอะไรก็ไม่รู้เจเจกับ
อันนี้บัวบอกหนูขอรับหน้าที่
ชื่นใจ
เป็นช้างพัง
หญิงแบบว่า
ดูน้อยในป่า อืม วิ่งลงไป ไปดูปังบัวเขาไม่ชอบเหมือนต้นไม้เลย
เดินไปแล้ว อะไร ไปหาว่าเสือลูก
บัว
อะไร
ต้นนี้มากเลย
โอ้ยพี่บัวไล่พี่บัวไล่
เดี๋ยวว่าจะพาไปเล่นแถวบ้านกันด้วย
บัวเริ่มอยากจะพังต้นไม้เหมือนกันแล้วนะนี่ฮะบัวจะพังต้นไม้อ่ะลูกต้นมันเล็กนิดเดียวเองฮะไม่ต้องพังหรอกลูกไปเล่นดินไปลูกไป
อืม
ไม่สนผมจะพังทุกอย่าง
ไม่มีแล้ว ทำอะไรเนี่ย
ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะ
เอออันนี้ก็
อย่าโยนดินใส่แม่ลูกมันเปื้อน
อืม
พี่บัวพี่บัว
คือละครั้งหนึ่ง มาป่าครั้งหนึ่ง อยู่ได้หลายวันเลย
หญิง
เห็นไหม
เธอดูเซ็กซี่มากในป่าใหญ่
ใส่ตัวเอง
<laughs> ดูดูท่ายืนค่ะแถมเล่นดินอีกต่างหากพี่บัวรู้สึกถูกใจโอ้ยอยากจะวิ่งตามเข้าไปในป่า
เฮ้ย แต่คือดีอ่ะเนี่ย เดี๋ยวไป
ดู ดูเด็กชายคนนั้นเขาไปพังต้นไม้นะ
เฮ้ยบัวเอ้ย
อันนี้อะไร ฮะ อันนี้อะไร ได้อะไรกิน ได้แย่ลูก ฮะ มีแย่ไหม มีแย่ไหมไวไลท์ ไวไลท์มีแย่เปล่า ฮะ ฮะเหรอ ตูมาละ เฮ้ย มีอะไรกินไหมอะไวไลท์ มีกล้วยเหรอ ตูมกินไม่เป็นหรอ ใจเย็นนะบัว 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 เอากล้วยลูก อ๋อ มาเอาเสบียง เอาบัวมาเอาเสบียง อันถุงเล่นไม่ได้นะลูก อันนี้หมดแล้วครับ เดี๋ยวบัวมากินกล้วยที่รถเองเลยดู แต่อย่าพังรถแล้วกัน เฮ้ย เห็นปอ เห็นปอ เอาไปฝากหนูด้วยว่ะ เอาไปฝากหญิงด้วย พี่บัวคะฝากหญิงด้วยลูก หญิงกำลังอึ้งกับอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ ไปไล่ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยนะอะไร ไอ้ตูมจะขโมยอาหาร ตูมจะขโมยอาหาร อุ้ย เจอช้าง หญิงหญิงหญิง อ่ะ
ตัวไม่ขึ้นเลย
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
ตัวอะไรข้างหลังอะเสียงงากระแทกกับโซ่กุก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 
อันนี้ก็ตามมาไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่อยากจะโชว์อะครับ
เฮ้ย อย่า ที่จะจับน้อง
บรรยากาศนะคะ ดีมาก <laughs> ยิงเตะแล้วยิงเตะแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย